สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับเป็นรถแทรคเตอร์อิเซกินะครับ NT 554นะครับหรือที่เรียกง่ายๆก็คือ54แรงม้านะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ Direct Injection นะครับ ระบบเกียร์นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยเป็นระบบ Synchro Shuttle นะครับ ระบบ PTO นะครับ2ระดับนะครับ540รอบต่อนาทีแล้วก็750รอบนะครับ คันนี้นะครับจดทะเบียนปี 60 นะครับลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับคานล่างนะครับเป็นรถ ไล่นะครับ ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ คันนี้จะให้เป็นผานพรวนใหม่นะครับขนาด6 by 24 นิ้วนะครับ ไซส์ขนาดยางนะครับยางหลังนะครับเป็นไซส์ขนาด 13.6 28 นะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ยางหน้านะครับ จะเป็น 9.5 ขอบ16นะครับไอ้18นะครับผม ว้าว นี่นะฮะ ยางหน้าเป็นขอบ16นะครับลูกค้า นะฮะ 9.5 ขีด16นะครับ ยางอ้วนนะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับรถปี60นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 475,000 บาทนะครับ 475,000 บาทนะครับ ดูสีสันเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่มีแกะถอดนะครับจดทะเบียนปี 60 สภาพสวยๆนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่720 ชั่วโมงนะครับ นี่ระบบคันเกียร์นะครับ อันนี้เป็นคันโยกชุดใบมีดด้านหน้านะครับจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะฮะอิเซกิตรงนี้จะ ตำแหน่งจะอยู่ด้านบนหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับ สีสันเดิมๆมีรอยถลอกบ้างนะครับ สวยนะฮะคันนี้ 475,000 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับ สนใจก็มาทดสอบขับกันได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นิ่มนะฮะ ระบบพวงมาลัยนะครับ power นะครับ ว้าว เครื่องยนต์โอเคนะครับผม จับเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับรถแทรกเตอร์อิเซกินะครับขนาด 54 แรงม้า 4 สูบนะครับเหมาะกับงานไร่งานนานะครับ ก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับโทร 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับ โทรมา สอบถามกันก่อนนะครับต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มยังไงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับอิเซกิ 54 แรงม้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับราคาอยู่ที่ 475,000 รถปี 60 นะครับ720 ชั่วโมงนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับคอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ